เคียวคุจิ อดีตแชมป์สองรุ่นประกาศเลิกชกในวัย สามสิบเอ็ด ปี โดยล่าสุดนั้นฮิโรโตะเคียวกุจิ อดีตแชมป์โลกในรุ่นสตรอเวทและจูเนียร์ฟลายเวทจากเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ประกาศเลิกชกมวยอาชีพ หลังจากเขาชกอาชีพมานานถึง เก้า ปี เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เคียวกุจิในวัย สามสิบเอ็ด ปี ประกาศเลิกชกมวยในช่อง YouTube ของเขา ซึ่งเขาได้โพสต์ข้อความว่า ผมตัดสินใจเลิกชกมวยแล้ว ขอบคุณมาก ผมมีอาชีพชกมวยที่เหนือความคาดหมาย ผมมีความสุขมากที่ได้แขวนนวมที่นี่ ชีวิตการชกมวยของผมยอดเยี่ยมมาก มวยสากลคือสิ่งที่ดีที่สุด เคียวคุจิ อดีตแชมป์โลกในรุ่นสตรอเวทและจูเนียร์ฟลายเวท เจ้าของสถิติการชกชนะ สิบเก้า ครั้ง ชนะน็อก สิบสอง ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้งกล่าว สำหรับอาชีพพ่อค้ากำปั้นของทางเคียวกุจิ ไม่เคยฟื้นตัวเต็มที่ หลังจากเขาแพ้กับเคนจิโร่เทราจิ นักชกเพื่อนร่วมชาติ แม้ว่าเขาจะเอาชนะนักมวยฟิลิปปินส์สองคนในปี สองพันยี่สิบสาม และแพ้คะแนนวินปาลาด และกลับมาชนะปาลาดอีกครั้ง หลังการชกในครั้งแรก ห้า เดือน เคียวกุจิพยายามครั้งสุดท้าย เพื่อคว้าแชมป์โลกครั้งที่ สาม แต่เขากลับแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับทางแอนโทนีโอรัสคัวกาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพื่อคว้าแชมป์รุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ปัจจุบันเคียวกุจิ ซึ่งเรียนที่มหาวิทยาลัยพาณิชย์ในเมืองโอซาก้า มีรายงานข่าวว่าเขากำลังมุ่งมั่นกับอาชีพนักพากย์ต่อไปนั่นเอง